ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ศิลปกรรมในสมัยอยุธยานั้นแบ่งออกเป็นสามช่วงด้วยกัน ในช่วงแรกนั้นก็คือศิลปะในสมัยอยุธยาตอนต้น เริ่มราวในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึงรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ซึ่งศิลปะในสมัยอยุธยาตอนต้นนั้น เราจะเห็นว่านิยมสร้างปรางประธานของวัดเป็นลักษณะปรางแบบเขมร ซึ่งจะมีลักษณะที่สูงชะลูดกว่า เรียกว่าปรางทรงฝักข้าวโพด สถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยาตอนกลางนั้น เริ่มในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ที่เมืองพิษณุโลกในปีพุทธศักราช สองพันหก จวบจนถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนกลางนั้น นิยมสร้างปรางเจดีย์แบบยุคสมัยศิลปะแบบสุโขทัยและในยุคนี้ปรากฏมีการสร้างเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองขึ้นเป็นครั้งแรก ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายนั้น นับตั้งแต่ราวสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จวบจนถึงกรุงศรีอยุธยาสิ้นราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ในยุคนี้ได้มีการนำศิลปะแบบเขมรเข้ามาผสมผสานกับศิลปะแบบอยุธยาอีกครั้ง โดยเฉพาะการสร้างปราง นิยมสร้างปรางแบบเขมร